ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เราอยู่กันที่ตึกร้าง
ย่านเจริญกรุง
วันนี้เราจะมา
ตายที่โรงพยาบาลไม่เกี่ยวกับตึกนี้
วันนี้เราจะมาตามหา
เราจะตามหา
ไม่เซลเลยอ่ะ
วิญญาณ เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อน
นี่นะคะคือเครื่องตรวจจับวิญญาณ
อันนี้เป็นเสา
ถ้าเราเอาไปหยีดไปแหย่แล้ว แสดงว่ามีพลังงานหรือวิญญาณอยู่
แว้นน่ะเด็กแว้นน่ะ
และนี่คือ
จะเป็นหน้าจอมอนิเตอร์จะมีสัญญาณบอกเดี๋ยวจะเปิดให้คุณผู้ชมดู
เกย์
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ไปกัน
ไปทำกันเลย
กัน
หลบค่ะหลบตรวจจับวิญญาณ
เฮ้ยเสื้อกลัวจริงๆก็มีนะในรถอ่ะ ใครกลับไปที่รถอ่ะ
อาจจะมีพลังงานฝังอยู่ในนั้นก็เป็นได้
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางจากตึกแคท ไปยังร้านคุณลุงนิวเฮงกิ
ค่ะซึ่งประวัติร้านนิวเฮงกีนี้มีอยู่ว่า
คุณลุงผัดหมูอยู่แล้วหมูกระเด็นเข้าตาตายค่ะ
ตายค่ะซึ่งอันนี้เป็นเจ้าของร้านคนเก่านะคะไม่ใช่คนปัจจุบันเดี๋ยวเราจะ ไปค่ะไปกันค่ะ อันนี้แม่ของพิธีกรฝ่ายพิธีกรหญิงฝ่ายชายของเรานะคะ ค่ะ
ห้อง
สัญญาณมาแล้วค่ะ น้องเป็นไรอ่ะ สูง ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่โรงแรมที่หนึ่งระหว่างทางไปนิวเฮงกีซึ่ง มีประวัติว่า
มีพนักงานเสิร์ฟ ที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ
พนักงานเสิร์ฟ
หนีแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ย ภารกิจต่อไปภารกิจ
ข้ามถนนเร็วข้าม ถนนจะว่างั้นเลย
ข้ามถนนเสร็จแล้วภารกิจเสร็จสมบูรณ์
อาจจะมีวิญญาณ อาจจะมีวิญญาณหรือพลังงานอยู่ก็เป็นได้